โห กับข้าวน่ากินมากเลย เออ
กินไม่ได้นะคะแม่
นี่แม่กินหมูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
หมูไม่ได้ ไก่ก็ได้
อันนี้ก็กินไม่ได้ค่ะ
ไก่ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มะนาว ปกติแม่ก็เป็นคนทำกับข้าวให้เธอกินทุกวัน แล้วนี่เธอตอบแทนแม่แบบนี้เหรอ
นี่ค่ะ กินผักเยอะๆนะคะ นี่ แม่จะกินอะไรคะเนี่ย
ก็แค่สับปะรดอ่ะกินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้ค่ะ
อะไรวะสับปะรดก็ไม่ได้ นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ โอ๊ย
อ้าวป้าพึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
นี่ป้ากำลังจะไปไหนครับเนี่ย เฮ้ทำไมช่วงนี้ป้าดูผอมลงนะฮะ อย่าบอกนะว่ากำลังลดความอ้วนอะ
โอ้ยอายุป่านนี้แล้วไม่ต้องลดความอ้วนหรอก มะนาวอ่ะลูกสะใภ้ป้าน่ะสิ ไม่รู้หมูนี้มันเป็นอะไรอ่ะ ขอกินหมูทอดชิ้นหนึ่งก็ไม่ให้กินขอกินไก่ทอดอีกชิ้นหนึ่งก็ไม่ให้กิน เอาแค่สับปะรดจิ้มเกลือยังไม่ให้กินเลยอะ อาหารวันๆมีแต่ของจืดๆกับผัก แค่นั้นเลย
แล้วทำไมมะนาวทำกับป้าแบบนี้อะครับ
นั่นน่ะป้าก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจเลย หงุดหงิดนะเนี่ยอยากกินหมูทอดอยากกินไก่ทอด
ฮัลโหลฟีฟ่า
มะนาว นี่คุณจะทำเกินไปหรือเปล่า ทำไมตอนที่ผมไม่อยู่บ้านคุณถึงต้องทำแบบนั้นกับแม่ผมด้วย แม่ผมทำอะไรให้คุณไม่พอใจงั้นเหรอ
ฟีฟ่าปกติคุณก็ไม่ได้อยู่บ้านอยู่แล้วนี่คุณจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะ
คุณยังมีหน้ามาพูดว่าผมจะไปรู้เรื่องอะไรงั้นเหรอ คุณนี่มันเห็นแก่ตัวชัดๆเลย
ฮัลโหลฟีฟ่า
เอ่อ พี่ครับขอขาหมูชุดหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
เออ ขอที่เป็นหนังเยอะๆนะครับแม่ของผมเนี่ยชอบกินหนังมาก
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ขาหมูที่สั่งได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ ผมสแกนจ่ายนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอลูก
แม่ครับ แม่ดูนี่สิวันนี้ผมซื้ออะไรมาฝากแม่ด้วย
อะไรอ่ะ
ก็ ขาหมูหนังเยอะๆของโปรดแม่ไงครับ
ฟีฟ่า ลูกช่างเป็นลูกที่ดีที่สุด รู้ใจแม่ที่สุด รู้ได้ไงอ่ะว่าแม่กำลังอยากกินขาหมู มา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  อืม ขอแม่ชิมหน่อยนะแม่อยากรู้ว่ามันอร่อยจริงไหม
แม่ครับ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเรื่องที่แม่คุยกับตังเขาหมดแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามะนาวเขาคิดอะไรอยู่ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับแม่ ช่วงนี้เนี่ยแม่คงอึดอัดใจน่าดูนะครับ เดี๋ยวแม่คอยดูนะถ้ามะนาวเขากลับมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะคุยกับเขาให้รู้เรื่องเลย แต่ว่าตอนนี้ เดี๋ยวผมไปเอาจานให้แม่นะครับ
ฟีฟ่าไม่เออ ไม่ต้องจานแล้วล่ะลูก แม่ขอจัดการเองเลยแล้วกัน ขาหมูขาหมูขาหมูอืมว้ายดูหนังดิหนังหนังหนังดูกรอบมากโอ้แม่เจ้า อืม
กลับมาแล้วค่ะ นี่ แม่เอาของกินพวกนี้มาจากไหนคะ
ผมเป็นคนซื้อกลับมาเอง ทำไมหรอ
แม่คะ แม่กินอาหารพวกนี้ไม่ได้นะคะ
นี่มะนาว เมื่อก่อนบ้านของผมจน ถึงแม้ว่าแม่อยากจะกินเนี่ยแม่ก็ต้องประหยัดไม่ยอมเสียเงินไปซื้อกินตอนนี้บ้านของผมมีฐานะขึ้นมา แม่จะกินนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันเป็นอะไรไป
ฟีฟ่าฉันขี้เกียจที่จะมาทะเลาะกับคุณแล้วและฉันก็ไม่อยากจะมานั่งอธิบายอะไรอีกด้วย
ผมว่าคุณทำเกินไปแล้วนะ นี่ขนาดผมอยู่บ้าน คุณยังทำแบบนี้กับแม่ผม แล้วถ้าเวลาผมไม่อยู่บ้านล่ะคุณจะทำกับแม่ผมขนาดไหนเนี่ย
ฟีฟ่าแต่สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันทำลายแม่ของคุณคุณรู้บ้างไหม
หยุดทะเลาะกันได้แล้วลูก
แม่ครับแม่ไม่ต้องมาห้ามผมครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องคุยกับมะนาวเขาให้รู้เรื่อง
ลูกใจเย็นๆกันก่อน
แม่คะ
แม่ครับ แม่แม่เป็นอะไรครับ มะนาวคุณเห็นไหมเพราะคุณคนเดียวเลยเนี่ยทำให้แม่ผมเครียดจนจะเป็นลมแบบนี้เนี่ย
คุณไม่ต้องมาพูดอะไรแล้วรีบพาแม่เข้าไปพักข้างในก่อนเถอะ
แม่ค่อยๆเดินนะครับ แม่ค่อยๆเดินนะครับ
จ้ะ
ค่อยๆนะครับแม่
แม่ค่อยๆนั่งนะคะ
มะนาว ทำไมวันนี้คุณทำกับข้าวมีแต่ผักทั้งนั้นเลยล่ะ แล้วเนี่ยดูสิ มีแต่อาหารจืดๆทั้งนั้นเลย คุณคิดว่าแม่ของผมเนี่ยถือศีลกินเจได้ยังไง ที่แม่ผมเป็นลมเนี่ยก็เพราะว่าคุณห้ามให้กินเนื้อสัตว์นี่แหละ
ฟีฟ่าคุณจะไปรู้อะไรล่ะก่อนหน้านี้ฉันพาแม่ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล คุณหมอคะผลตรวจของแม่ฉันเป็นไงบ้างคะ
คุณป้าเขาเป็นโรคความดันสูงเบาหวานแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดสูงค่ะหมอแนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูงงดมันงดทอดงดเค็มงดหวานแล้วก็รับประทานอาหารที่มีรสจืดเน้นผักเยอะๆนะคะเดี๋ยวอีกหนึ่งสัปดาห์หมอจะนัดมาตรวจอีกรอบนึงค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอฉันเข้าใจแล้วค่ะ คุณหมอ เขาสั่งห้ามไม่ให้แม่กินอาหารรสจัด งดไขมันงดเค็มงดหวาน เพราะว่าแม่มีทั้งโรคความดันเบาหวานแล้วก็ไขมันในเลือดสูง ฟีฟ่า คุณยังไม่ทันได้เอ่ยปากถามอะไรจากฉันสักคำ ว่าทำไม ฉันถึงไม่ยอมให้แม่กินอาหารพวกนั้น คุณก็เอาแต่มาต่อว่าฉันอยู่แบบนี้ คุณคิดว่า สิ่งที่คุณทำ มันถูกต้องแล้วเหรอ
ฟีฟ่า อย่าโทษมะนาวเลย แม่ผิดเอง ที่หยุดตามใจปากไม่ได้
แม่คะ ที่หนูไม่ยอมให้แม่กินอาหารพวกนั้น เพราะว่าหนูหวังดีกับแม่นะคะ แล้วที่ หนูไม่ยอมบอกผลตรวจจริงๆกับแม่ เพราะหนูกลัวว่า ถ้าเกิดแม่รู้ความจริงแล้วแม่จะคิดมาก ถ้าแม่เป็นอะไรไป แล้วพวกเราจะทำยังไงกันล่ะคะ แม่คะ รอให้แม่หายดีก่อนนะ ถ้าแม่อยากกินอะไรแม่บอกหนูได้เลยนะคะหนูจะทำให้แม่กินเอง
จ้ะ
แม่เลี้ยงฟีฟ่ามาตั้งแต่เด็กจนโต มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ตอนนี้ ฟีฟ่าก็ประสบความสำเร็จแล้ว แม่ต้องอยู่ดูความสำเร็จของพวกเราไปนานๆนะคะ บ้านหลังนี้ ขาดแม่ไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมีแม่ ครอบครัวของเรา ถึงเรียกว่าครอบครัวไงคะ
จ้ะ ต่อไปนี้แม่จะดูแลตัวเองให้ดี จะเชื่อฟังหนู แล้ว แม่จะอยู่นานๆ รอเลี้ยงหลาน หนูต้องรีบมีหลานให้แม่อุ้มเร็วๆนะ
ค่ะ มาค่ะเรามากินข้าวกันดีกว่า กินผักเยอะๆนะคะแม่
ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้เนี่ยแม่จะต้องงดขาหมูของโปรดของแม่ไปก่อนนะครับ กินผักเยอะๆนะครับแม่
เออ จ้ะ แม่จะคิดว่า ผักนี่ เป็นขาหมูก็แล้วกันนะ จ้ะทานข้าวกันดีกว่ามาเร็ว ขาหมู